หลังจากที่เราหายไปเรียกว่าเกือบๆจะปีนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ Noob in Combat ไม่ใช่ อันนี้คือ Dummy vs Noob นะ ก็เป็นแบบที่เราทำล่าสุดนะฮะเมื่อประมาณ 8 เดือนที่แล้วนะ ก็คืออีก 4 เดือนเนี่ยมันจะครบปีเต็มแล้ว ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็คือ map นี้นะฮะมันไม่ค่อยจะมีอัปเดตอะไรนะ คืออัปเดตส่วนใหญ่เนี่ยมันก็แค่แบบปรับบาลง balance อะไรเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะฮะ แต่ว่าเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คนสร้างก็ทำการเพิ่มโหมดใหม่มานะ เป็นโหมดที่มีชื่อว่า Sandbox เป็นโหมดที่เราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Sandbox ให้ดูกันนะ โดยโหมด Sandbox นะฮะคุณจะต้องอยู่ในเซิร์ฟ VIP ของตัวคุณเอง คุณถึงจะสามารถแบบตั้งค่าแล้วก็ทำอะไรกับโหมด Sandbox ได้ ก็คือพอคุณเข้ามาในเซิร์ฟนี้แล้วนะฮะคุณก็สามารถกดตรงขวาล่าง แล้วก็กดตรงแอดมินแล้วคุณก็สามารถปรับแต่งได้มากมายเลย คุณสามารถที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งนะฮะหรือว่าทุกคนก็ได้นะใครสักคนหนึ่งแล้วกัน แล้วคุณก็สามารถให้ไอเทม ลบไอเทม ปรับปรุง damage อะไรของเขาได้มากมายเลย สมมติว่าผมจะแบบอยากเดินเร็วขึ้นอ่ะ ผมก็สามารถที่จะกด walk speed ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไปสักแบบ200หนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้กลายเป็นแบบ1,600เลย แล้วก็ตอนผมวิ่งนะฮะมันก็จะแบบเรียกได้ว่าเร็วมากแบบนี้เลยนะ หรือถ้าเกิดเรากลัวตายไวนะฮะ แล้วก็สามารถเซตเลือดได้กลายเป็นแบบ Infinity ก็คือไม่มีวันตายเลือดกลายเป็น Infinity ไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบไฮไลท์ของโหมดนี้เลยนะฮะ ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้สังเกต oh my god เดี๋ยว <laughs> ผมโดดสูงมากแป๊บหนึ่งคุณสามารถจะกดตรงข้างบนนี้ได้ด้วย ก็คือตรงนี้นะฮะ เป็น game panel ทำให้คุณเนี่ยสามารถปรับแต่งอะไรได้แบบโคตรเยอะเลยนะ ตอนแรกผมดูแค่ player panel เฉยๆอะแล้วก็นึกว่าไม่มีอะไรมาก โดย game panel นะฮะก็ถ้าเกิดอธิบายทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะยาวชั่วโมงเลยนะ แต่เอาเป็นว่าเอาอะไรที่แบบมันแล้วกันนะ อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถเปิด Friendly Fire ได้ คือถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนเนี่ย เพื่อนสามารถยิงกันเองตายได้นะ เรียกว่าสุดยอดมาก แต่ปิดไปก่อนแล้วกัน แล้วเราก็สามารถกดปุ่มฆ่าศัตรูทั้งหมดได้ แล้วก็ข้าม wave ได้ แล้วก็สามารถตั้งค่าเวลาเริ่ม wave ได้นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นแบบ9กี่ตัวก็ไม่รู้นะ จน wave เนี่ยมันไม่เริ่มสักทีทำให้ผมสามารถมาอธิบายแบบนี้ได้ และไฮไลท์สำหรับตรงนี้เลยนะฮะ คือเราสามารถ spawn vehicle ได้ ก็คือเราสามารถจะแบบ spawn ยานพาหนะได้นะฮะ เดี๋ยวก่อน ก็คือเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรถถังแชสซี่ แล้วก็ APU blah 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 เพียบเต็มไปหมดเลย ซึ่งในคลิปนี้ผมขอเสกแบบรถถังเป็นยานพาหนะคันแรกแล้วกันนะเป็นรถถังที่มันขับได้นะฮะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ มันคือ Grey Tank คันอื่นเนี่ยมันเหมือนจะแบบแค่ตกแต่งเฉยๆผมไม่รู้เหมือนกัน คือมันไม่มีปุ่มขึ้นอ่ะ ก็ทำการเสกมาปึ๊บเรียบร้อย เอาละแล้วก็ปิดเมนูไปสักครู่หนึ่งนี่ฮะนี่คือรถถังของเรานะเราก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ แล้วเราก็มี 2ตำแหน่งนะฮะสามารถขับกับเพื่อนได้นะ gunner กับ driver ผมกลายเป็นแบบ driver เลยนี่เป็นแบบรถถังอะไรประมาณนี้มีเสียงด้วย นี่เรียกว่าเป็นแบบ War Thunder ภาคใหม่นะฮะจังหวะนี้เอาเป็นว่าเริ่ม wave กันเลยนะ ผมไม่ตายอยู่แล้ว ผมแบบ infinity นะฮะ ซึ่งเรามี 2 กระสุนนะฮะ คือมีกระสุนปืนกลกับกระสุน AP นะ ซึ่งจริงๆมันคือกระสุนระเบิดแหละ แต่มันใช้ภาพเป็นกระสุน AP ก็ นูบอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ ป๊อหนึ่งตัวแตกลบระเบิดเล็กน้อยเราอึดมากนะฮะคือกระสุนปกติเนี่ยไม่สามารถเจาะเราเข้าได้เลยนะเรียกได้ว่า awesome มากๆแล้วปรับกระสุนกันนะฮะกลายเป็นปืนกลแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้คอกเกอร์สวัสดีคอกเกอร์ oh my god เดี๋ยวคอกเกอร์เตะรถถังปลิวเลย โอเคขับได้อยู่รถถังโอ้ย <laughs> มันเตะเลยนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนถอยก่อนแล้วก็ยิงระเบิดเข้าไปโอ้ไม่โดนจังหวะนี้รถถังโดนรังแกแต่ไม่เข้าเลยนะฮะจังหวะนี้ damage แบบกระจอกมากคอกเกอร์โอ้ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแบบตั้งคันรถสักครู่หนึ่งผมล้มไปแล้วจังหวะนี้ ลุกขึ้นมายิงเข้าไปไม่โดน damage ได้ไงไม่รู้โอ้ย <laughs> พอแล้วผมไม่เอาแล้วผมแบบ god mode จังหวะนี้ผมแบบออกดีกว่ามา ได้ข่าวว่าเจ๋งใช่ไหม <laughs> มาเนี่ย เอาละมาที่ยานพาหนะคันที่2กันนะฮะนั่นก็คือตัวของเฮลิคอปเตอร์นะซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถขับฮอของ dummy ได้อย่างเดียวถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะคือของ noob ผมแบบขับเข้าไปแล้วมันไม่ยอมเข้ารถให้อ่ะหมายถึงว่าไม่ยอมเข้าฮอให้มากันนะฮะจังหวะนี้ grey helicopter นี่โคเท่อาปาเช่ แล้วก็เซตตำแหน่งให้มันดีๆเราจะได้เข้าไปได้แล้วก็เนี่ยกดเสกไปเลยแล้วก็เข้าสู่ตำแหน่ง driver นี่กลายเป็นฮอเลยเอาละทำการบินขึ้นไปคนสร้างถือว่าใส่ใจมากนะฮะมือถือเนี่ยมีปุ่มให้พร้อมเลยนะแต่ว่าปุ่มมันจะค้างๆนิดนึงถ้าเกิดผมแบบไม่กดลงมาเนี่ยมันจะบินขึ้นไปรัวๆนะโอเค มาเริ่มรอบที่2กันนะฮะเหมือนเดิมนะคือมีกระสุนปืนกลแล้วก็รอบนี้จะเป็น missile แทนกระสุนปืนใหญ่ก็มันเกิดข้างล่างนู้นใช่ไหมใช่มันเริ่มยิงมาแล้วจังหวะนี้ที่จะแบบต่อสู้กับสยานเหรอ ลงไปแล้วจังหวะนี้ missile 1ลูกแล้วก็2ลูกเรียบร้อย1ตัว ไอ้บูทหารนี่มันยิงไกลมากเลยเนี่ยแต่ว่ามันยิงไม่เข้าเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ปึ้ง1นัด2 3 4 5 6 7 8ไปรัวๆจังหวะนี้แตกหมด <laughs> คือแบบเรา reload เร็วมากนะฮะไอแบบฮอตัวนี้นะปึ๊บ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 อ่ะเฮือ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะฮะว่าถ้าเกิดฮอนี้เนี่ยมันไปสู้กับบอสมันจะรุนแรงมากแค่ไหนนะก็มากันนะฮะผมทำการเสกบอสออกมานะ spawn unit แล้วก็เอาเป็นตัวของ ไกอาแล้วกันนะตัวของไกอานี่คือแบบขึ้นชื่อเรื่องความโหดมาก เสกจากแถวโน้นปึ๊บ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 รัวๆจังหวะนี้โอ้มันเสกตรงนี้นี่หว่า <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันไม่เสกตรงนู้นวะน่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจังหวะนี้นะฮะมันมากันแล้ว มาจังหวะนี้ยิงเข้าไป8นัดรัวๆโดนไหมเหมือนจะไม่โดนเลย ผมเสกเยอะเกินแฮะ <laughs> ไม่น่าเสกเยอะเลยมองไม่เห็น ทำการยิง missile เพิ่ม ดูเลือดดูเลือดโอ้โหแรงมาก อีกนิดนึงมันจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนต้องไปตีวงเลี้ยวใหม่มันใกล้เกินไปแล้วก็ ปอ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 รัวๆมันกลางโล่อยู่อะมันไม่โดน โอเคเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ตายกันยับยับแล้วก็เหลือไกอาตัวสุดท้ายแล้วตรงนี้แกไม่รอดแน่เอาแบบปืนกลก็น่าจะพอมั้งเนี่ย สาดเข้าไป ไม่รู้ว่าโดนไหมแต่ว่าผมควรบินไปต่ำกว่านี้นะแต่เหมือนว่าปุ่มมันจะบั๊กนะฮะคือผมบินต่ำกว่านี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ สาดนี้แหละ สาดเข้าไปรัวรัว เริ่มโดน มันแรงมากนะฮะถ้าเกิดมันโดนนะแต่ว่า ผมบินสูงมากมันยิงแทบไม่โดนเลยเอาเป็นว่า ปิดงานด้วย missile ตึงๆ เรียบร้อย และต่อไปเราจะลองสู้กับบอสเฮอร์เมสกันบ้างก็คือแบบฮอปะทะฮอนะฮะมาดูกันว่ามันจะตายกันไวมากแค่ไหนนะมันจะมาเสกทับผมเลยเนี่ยเอาเป็นว่า1ตัวนะ 1v1 มาจังหวะนี้ มาแล้วเฮอร์เมสเราอยู่ไหนเอ่ยเฮอร์เมสอยู่นี่ มา จอดนิ่งๆโอ้ยมันหลบผมผมก็หลบตามแล้วก็ missile รัวๆโอเคโดน1นัดโคตรแรงมาทะลุเกราะของเฮอร์เมสนะฮะคือแบบ missile โคตรโกงนะ1นัด2นัดไม่โดน ป๊อเรียบร้อย3นัด คือไอยานพาหนะแต่ละอย่างของฝั่งดัมมี่นะครับมันโกงทุกอันเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราลองเอาแบบรถถังปะทะรถถังกันบ้าง World of Tank ผมบอกเลยว่าผมต่อให้2คันเลยเพราะว่ามันโกงมากเดี๋ยวนะโหมดอมตะหายไปไหน เมื่อกี้น่าจะเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะคือตอนเริ่ม wave ใหม่ทุก wave เนี่ยเหมือนว่ามันจะถอด God Mode ออกจากเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะทุกคนมารอบนี้ผมแบบ พร้อมละ2คันแล้วก็เดี๋ยวไปทำการเสกรถถังที่ฝั่งนู้นรถถังฝั่งเราอะนะ World of Tank is real นะฮะจังหวะนี้อยู่ตรงไหนกันเนี่ยรถถัง noob เดี๋ยวผมทำการหลบตรงข้างหลังนี่ก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างจะยิงไกลกว่าผมนะคือมันแบบ มัน aimbot อะ <laughs> ผมแบบมือถือมองไม่ค่อยเห็นซูมไม่ได้ด้วยซูมได้แค่นี้ แต่เป็นว่า ช่างมันดีกว่านะเราแบบตรงเข้าไปเลย ตรงไหนอยู่นี่ผมเจอละ1คันเมื่อกี้มันเล็งผมแล้วโอเคยิงว่าวแล้วก็ ค่อยๆเข้าซอยตอกซอกซอย โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเดี๋ยว รถถัง made in China จังหวะนี้โอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยมันติดอะไรนักหนา โอเคอยากเข้าเลยอ้าวออกมาเจอนี่ โอ้ยยิงเบามากเลยอ่ะ150เองเหรอเอาละถังแก๊ส ยิงแตกเอาไม่แตก ต้องอีกนัดหนึ่ง เรียกได้ว่าจังหวะนี้นะฮะ Battle Tank vs Battle Tank สาดเข้าไปจัดการถังแก๊สมัน ไม่โดนอีกไม่ตายอีก นัดที่2แตก อีกคันหนึ่งอยู่ไหน อีกคันหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้แต่เมื่อกี้ผมจะไม่เข้าซอยเดิมแล้วซอยเดิมแบบดูอันตรายมากเลย <laughs> มันแบบรถมันจะคว่ำให้ได้เลยอะ ไปขับฮอดีกว่านะเอาละจังหวะนี้เราลองแบบเกาะหน้าปะทะเกาะหน้ากันนะฮะอ้าวเมื่อกี้เหมือนจะไม่มี damage เดี๋ยวก่อนถอยสักครู่หนึ่ง ยิงเข้าไปเดี๋ยวมันไม่ทะลุ ใจเย็นพี่ โอ้ยไม่ทะลุจริงด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหลบตรงนี้ก่อน หลบแล้วก็ ยิงข้างๆไม่เข้าโอ้ต้องยิงข้างหลังใช่ไหมเนี่ย โอเคสรุปก็คือรถถังมันแบบ ของนูบมันดีกว่านะเราต้องยิงข้างหลังไม่งั้นไม่เข้าเลย จัดการมัน ยิงนัดสุดท้ายอ่ะเฮือ แล้วก็นอกจากการเสกรถอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถเสกไอเทมที่คนสร้างเขาลบไปได้ด้วยนะอย่างเช่นนะฮะตัวของExoskeleton ก็คือเราสามารถกด Give to แล้วก็พิมพ์ค้นไปนะฮะ Exoskeleton ท่านผู้ชมจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะคือ Exoskeleton เนี่ยมันคือ ไอเนี่ย มันทำให้เราสามารถเนี่ยวิ่งแบบ Cloaker ได้นะฮะสามารถวิ่งไปเตะหน้าไอพวก noob ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมแบบวิ่งเร็วเกินต้องทำการ set speed เหมือนเดิมก่อน เอาละมากันนะฮะจังหวะนี้ Exoskeleton เราชาร์จมาแล้วสวัสดี noob ทั้งหลายผมเปิด God Mode อยู่ชาร์จให้เต็มก่อนแล้วก็ Cloaker เรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วก็หลบมาตรงนี้ตรงนี้มี Cloaker ด้วยได้เวลาทำการวิ่งชาร์จใส่กันแล้วนะฮะมานี่ Cloaker vs Cloaker โอ้ยผมตีไม่โดนหนีก่อนสักครู่หนึ่งใจเย็นครับพี่เดี๋ยวผมขอชาร์จสักครู่นะเอาละมารอบที่สอง แก้มือ <laughs> ทำไมมันแก้มือไม่ได้วะเนี่ย Cloaker มันเตะก่อนตลอดเลย อ่ะเตะมันเตะมันให้ได้เตะไม่ได้ จังหวะนี้ <laughs> เตะให้ได้ดิโอเคเตะได้แล้วคือบางทีมันก็เตะให้นะบางทีมันก็ไม่เตะให้อ่ะมันแบบดูเวอร์ๆไงก็ไม่รู้นะสำหรับไอ้ Exoskeleton เนี่ย ตายซะพี่ please ขอร้อง นั่นไงตายแล้ว ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นอกจากพวกรถถังอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็มีอย่างอื่นให้เสกเลยนะอย่างเช่นแบบAPU ก็คือเป็นแบบ ไอตัวพ่นไฟแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เจ๋งกว่าแต่ว่า มันใช้ไม่ได้นะฮะคือบางอันเนี่ยยานพาหนะหลายๆตัวเนี่ยมันเหมือนไว้โชว์เฉยๆนะแล้วไม่สามารถใช้จริงได้ไอเชสซี่เนี่ยใช้ได้ อันนี้มันไม่ได้จะตีแล้วนะมันแค่แบบเป็นเลือดเฉยๆมันคือบอสนั่นแหละเป็นบอสในโหมด Mastermind นะซึ่งเราก็สามารถขับเล่นได้เอาไปยิง noob ด้วยกันเองหรือไม่ก็ยิงเพื่อนแล้วก็ มีแบบรถถังเวอร์ชันเก่านี่โคตรเก่าเลยรถถังคันนี้ แล้วมันก็เหมือนจะตกดินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นช่างมันแล้วกันแล้วก็เนี่ยมีแบบ gunship model แต่ว่าเจ๋งขึ้น มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมแบบไม่ค่อยคุ้นเคยเลยสงสัยจะเป็นแบบของจากเวอร์ชั่นเก่ามากๆของเกมนี้หรือไม่ก็เป็นของที่คนสร้างเขาแบบทำแล้วทิ้งไว้กลางทางนะแบบว่า roof turret thing IDK เป็นแบบป้อมปืนบนหลังคาสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันที่เขาเขียนบอกเมื่อกี้นะซึ่งมันดูแบบ broken มากๆนะแค่เราเดินชนเนี่ยมันก็พังไปแล้วนะแล้วก็มีแบบอะไรหลายอย่างเลยนะฮะไอเทมที่ไม่เคยปล่อยมาไอเทมที่โดนลบไปแล้วแล้วก็ blah blah เพียบเลยนอกจากนั้นเรายังสามารถตั้ง wave ไปด้วยนะว่าแบบ wave หนึ่งเนี่ยเราจะให้มีตัวอะไรออกมาบ้างซึ่งอันนี้มันดูแบบค่อนข้างเนิร์ดไปนิดนึงนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่แบบพูดถึงส่วนนั้นแล้วกันนะแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกดีก็ถ้าเกิดทุนเนี่ยอยากลองมาเล่นกันนะฮะก็สามารถเปิดเซิร์ฟ VIP มาเล่นกันได้นะฮะโดยเซิร์ฟ VIP ของ Dummy vs Noob เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟฟรีนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะก็เอาเป็นว่า สำหรับวันนี้นะฮะก็มีทำประมาณนี้แล้วกันนะโหมดมันก็แบบเป็นโหมดประมาณนี้แหละก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับคลิปนี้แล้วกันนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย